สวัสดีครับ เอาโอ้ชายใหญ่ครับสวัสดีครับ โอ้ นึกว่าใคร นึกว่าลูกน้องชายใหญ่ที่เท
เลย
ชายใหญ่นี่เอง
มาไหนบนลุงไปชุ่มไปซื้อ้
โอ
เอารถในมากวะ
ครับเอาว่าจะเอามาขายด้วย
ซื้อเงียบเนี่ยรถ
200,000
200,000บ่
ครับนี่คนซื้อบอ
มี คนละซื้อ
อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ
มันจะโค้ง
วันนี้เราจะพามาดู ช่างแก้ว นะครับในการตัด องศา slope เพื่อที่จะรับกับเนี่ยไอหางของโค้งเนี่ย นี่เป็นสูตรเลยนะครับอันนี้โอ้ให้ถ่ายไหมเนี่ย ให้ถ่ายไหม
ไม่ทันละมั้ง
ฮะ
ไม่ทันละมั้ง
โอ้ <laughs> ถ้าบางอู่เขาไม่ให้ถ่ายเนี่ย เป็นวิชาครับ โอ้สุดจัดเลย
พี่แก้ว เพื่อเราตัดนี่แบบนี้ เราตัดตรงนี้เลย ตัวนี้มันคือ
สายขาดไปเลยวะ
อืม ก็
เลโดยช่างแก้วครับ แก้วจ๋า พี่แก้ว มีเมียยังเนี่ย ชายใหญ่ก็ไม่หามาให้สักคนเนี่ยหน้าหนาวแล้วเนี่ย เนี่ยหนาวแล้วอ่ะ
เราเอา
ฮะ
เราเอา
เราเอาอ่ะ เนี่ยหน้าหนาวหามาให้สักกอดสักคนเนี่ย
ผมบอกว่าให้หาเมียคนลาวให้ผมสักคนหน่อย
เออ
จะไปหาให้ยังไงแต่ผมยังไม่ได้เลยบอก
บ่ห่วย คือว่าจังสันเนาะ โอ้ มือหนึ่งครับมือหนึ่งของอู่ชายใหญ่ครับ เสียดายครับสีดินี่ ชายใหญ่เอาไปโตเป็นเสาเด้อ
เอาอะไรดี
เสาแล้วเสาโกดังนี่แหละมาทำโกดังไง
เสียดายเนาะจะตีสวยเนาะ
โอ้ถ้าช่างกิโลได้หลายบาทเลยดิเนาะ เหล็กที่อยู่ในร้านเนี่ย
โลละ17แต่มั้งตอนนี้
ตอนนี้นะ
แพง
อุ้ยแพงป่ะ
แพง
โอ
ผม้ไปขายกับจิ้มนึงได้เงินเกือบ50,000ไหมเศษเหล็ก
ขายอะไร นี่6 ล้อหนึ่งนะ
ไม่ถึงไอ้พาเหล็กนึงที่วางไว้นั่นน่ะ ได้เงินเกือบ50,000ปีนี้ก็
โอ้ ไปขายอยู่ไหน
เนี่ย
อ๋ออยู่ละหานทรายนะ ไอทางไปประคำใช่ไหม
ครับ เสน่ห์บอก
เดี๋ยวผมจะ ไปตัดอะไรรถแมคโครผมไปขายเหมือนกันแหละ
ตัดรถเลย
ตัดเลย ถ้ามันแพงขนาดนั้นอ่ะ นี่ครับตัดแล้วครับ โอ้ใช้เหล็ก ทำไมต้องใช้เหล็กหนาขนาดนั้นนะ ฮะใช่ใหญ่ ทำไมต้องใช้เหล็กหนาจังเลย
มันมีเล็กบางเลย
<laughs> ดูเหล็กท่าไปอย่างหนาเลยอะ โอ้ สุดจัดเลยครับ โอ้โหเอ้าตัวนี้เราใช้พัดมาตัดไม่ขาดเหรอ ฮะ
ครับ
ขาดเหมือนกันใช่ไหม ส่งพรุ่งนี้รู้เรื่องครับ ได้ชมได้ยนต์โฉม
เป็นไงสาวน้อย
ความงามแน่นอน เปี้ยเลยเปี้ยเลย
ถ้าสีมันยาวมามันก็ประคำพอดีเนาะ
ครับ ปกติแล้วล้อมันอยู่ไหนนี่ ของเดิมมันอะ ฮะ อ๋อ แล้วนี่มันเป็นแท่นเตี้ยหรือว่าเป็น
แท่นสูงถุงลม
แท่นสูงมาเลย
ถุงลม
แท่นสูงถุงลม โอ้ฝีมือแท้ เรามองนี่ว่าง่ายนะเนี่ย เฮ้ยมันดีดขึ้นบนเนี่ยเนาะ เหล็กมันดีดขึ้นบนเฉยเลย ดูนี่เหมือนว่าง่ายนะครับแต่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ต้องฝีมือครับ ต้องฝีมือแล้วก็ฝีเท้าด้วย เท้าต้องเร็วครับไม่งั้นโดนไฟลวกแน่นอน
การทำงานมันต้องมี ประมาณ4 คนครับ
สี่คน
อันนั้นคนทำ
เออ
อันนั้นคนดูลาย
ไหนโน่น
อันนั้นคนคุม อันนั้นคนออกแบบอยู่นี่
นี่คนคุม
ก็ต้องดูลายดูอะไรด้วย พี่แก้วคิดในใจที่หายกูทำอยู่คนเดียว
ช่างแก้วอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่เป็นไรเนาะพี่แก้วเนาะคนกันเองลดได้นะ
ฮะ อายุเท่าไหร่แล้ว ฮะ
ก็อายุไม่เท่าไหร่ครับถ้าคนกันเองพอลดได้อยู่
ไม่นะจะได้ เผื่อมี ไม่ห้าง
เอาเด็กน้อยไปก่อนเอาเด็กน้อยไปก่อน
เอาเด็กน้อยป่ะ
ครับผม
โอ้
แต่พวกนั้นต้องเด็กน้อยอย่างเดียวเลย
เอาเด็กน้อยมานี่ช่างชายใหญ่ไม่มีช่างทำงานดิ
เดี๋ยว
เรียบร้อยเลยแล้ว
เด็กน้อยได้ปะ
หายเลยแหละ <laughs>
อายุน้อยก็แล้ว
ฮะ
อายุหลายเขาก็บ่สนใจอะไร
<laughs>
พี่ก๊อฟ เมื่อเอาเล็กนี่ขึ้นไปว่าเล็ก
ยกออกเลย อ๋อตัดตัวนั้นบ่ ถึงแค่ตัวนั้นบ่
ชุดเลย มันเป็นสองชั้นพี่แก้ว
อ๋อ เป็นสองชั้น
สองชั้นเลยตัดยากหน่อย
เอ๊ะคันนั้นหายไปไหนฮะ
คันไหนครับ
S700 อ่ะ
คันไหนจ๊ะ
นี่บ่
คันสีอะไร
อีกคันหนึ่งไหม ไปอยู่บ้านบ่
คันเทเลอร์
เทเลอร์ที่ทำสีมาน่ะ S700 อ่ะ
สีขาวนะ
ไม่ไอ้สีที่ไปทำใช้ไอ้ ไปทำสีมาหรือเปล่าทำสีอบอุ่นใจมาน่ะ ไปแล้วบ่
ยังไม่เสร็จเลย
S700 น่ะ ไม่ที่จอดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตามสีเอฟเฟกต์บอก
เออ
นี่นะอยู่นี่
นี่นะ อ๋อ หัวยื่นบ่หัวยื่นบ่
ฮะ ยื่นก็มีไม่ยื่นก็มีกันนะหลบกันอยู่
อ๋อหลบกันอยู่ตรงนี้ ขายยังนี่
ยังเลยเหลือคันเดียว
เรือคันไหน
เหลือคันเอฟเฟกต์
บ่คันนั้นน่ะหัวยื่นล่ะ
ขายแล้ว
ขายแล้ว ทำอะไรคันนั้น
ทำเทเลอร์
อ๋อทำเทรลเลอร์ ต่ออยู่นี่เลยไหม
ต่อเนี่ย
ทรงไหน ทรงนี้เลยเหรอ โอ้ไปทางไหน ไปลงทางไหน
ขาย ประคำ
อ๋อ ตะเหลืองอ่ะ โอ้ สรุปแล้วเอาหัวยื่น
เอาหัวยื่นด้วยแผ่นเตี้ยด้วยสองคัน
แผ่นเตี้ยด้วย โอ้ แกเอาสองคันเลยบ่
แต่เสร็จก็มีคน ซื้อขาย
อ๋อ
ใช้อยู่ยังขายเลย
เนาะ
ว่าจะทำเบนซ์ใส่เคนในคันเขียว
ใส่เคน
เว้นช่องใส่เคน คนหาเยอะนะมีคนหา
มันใช้ประโยชน์ได้เนาะ
หน้ายื่นมันต้องเว้นใส่เคนมันจะสวย
อืมใช่ใช่ โอ้ตัดยากเนาะ
มันสองชั้น
มันซับสองชั้นตรงนั้นน่ะ โอ้ 140ไปทำงานอยู่ไหนชายใหญ่
จอดอยู่บ้าน ว่าจะเอาไปไพศาลอยู่
ทำอะไร
ไปลอกคลอง
อ๋อ
มันรถใหญ่ไปมันไกลเกินนะ
ฮะ
รถเอา200ไปมันไกลเกิน
มันไกลป่ะ อู้ตัดข้างหนึ่งไม่ธรรมดาเนี่ย เนาะ เก็ตนี่ครับเกือบหมดเลยนะนี่ ไอ้ลมอะ ลมทั้งหนึ่งใช้ได้กี่วันอุ้ย เสียวอ่ะ ไม่ใช่ใหญ่
นะ
ลมทั้งหนึ่งใช้ได้กี่วัน
แล้วแต่งานมันตัดเลย
บอ
ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้ลมหรอก
ใช่อะไร
ใช้พัดมา
อ๋อ
แต่งานที่มันหนาๆเกินอะไรอย่างเงี้ย
ผมนี่เสียวเสียวเลยไอ้ไฟเนี่ย เสียวมันเข้าตาไหม
เอาเป็นตาไปใช้ดีกว่า
เออ พวกเราไปให้ช่างนั่นน่ะ
เนี่ย
<laughs> เอาไปช่างแก้ว
ผมจะใส่มันอันตรายผม
<laughs> เอาไปช่างแก้วแล้วโอ้ยคนไปทำงานมาใส่แว่นได้ไง แก้ว
เรียกใส่แว่นนะอันตราย
เอาใส่แว่นก่อน เอา
ผมว่าเดี๋ยวมั่นใจไหม
มันอันตราย
ไม่เดี๋ยวมั่นใจแว่นเลยว่าเราต้องระวังตัวเองอะ
หลับตาข้างหนึ่ง <laughs> ใหญ่ๆ สรรหาของเล่นนี่ เรียบร้อยแล้วข้างหนึ่งครับ ค่าอะไรวะเกี่ยว
ตรง ไล่
อ๋อ ชายใหญ่ครับ พรุ่งนี้จะได้ขึ้นช่วงไหน
ฮะ
พรุ่งนี้
สายก็ได้คุณแล้ว
บายบายป่ะ
ไปสายก็ได้เนาะ
สายสายป่ะ จะยิงทรายวันไหนนี่
ฮะ
ยิงวันนี้เลยป่ะ
เสร็จจะยิงคนสีแล้ว
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผม ไปบ้านก่อนนะครับ ผมไม่กลับหรอกผมจะไปบ้าน ครับ
โอเคครับ
ถ้ากลับบ้านเดี๋ยวไม่มีที่อยู่ครับ
ขอให้คนอยู่โชคดี
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แก้วกลับแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูว่าสเปคมันแบบ วางปั๊บมันสวยไหม ผมว่าสวยแน่นอนแหละ ส่งได้ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ